เข้าเว็บไซต์ระบบหลังบ้านของ ไลออนมอลล์ กันค่ะ มากันที่ Google Chrome เลยนะคะ มาที่ Google Chrome เลยนะคะ แต่ที่ Google Chrome เลยค่ะ แล้วก็ไปพิมพ์ค้นหาคำว่า ไลออนมอลล์ นะคะ เมื่อขึ้นคำว่า ไลออนมอลล์ แล้วเนี่ย ให้มาดูตรงนี้เลยค่ะ แตะไปเลยนะคะ ไลออนมอลล์ หกหกหก ดอท คอม นะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ แตะอันนี้ออกนะคะ นี่ค่ะ ให้เห็นหน้าตาเลยนะคะ เว็บไซต์ของเราหน้าตาสวยงามมากนะคะ มีคุณสมบัติต่างๆเยอะแยะเลยนะคะ มีโปรโมชั่นต่างๆให้ดูด้วย รวมถึงราคาสินค้าและโปรโมชั่นของสินค้าเยอะแยะมากมาย อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดคร่าวๆกันเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะ เรามาดูกันที่โปรโมชั่นนะคะ นี่โปรโมชั่นอันนี้นะคะ แต่ไปที่โปรโมชั่นเลยค่ะนะคะ เข้ามาที่โปรโมชั่นแล้วเราก็จะเห็นเลยนะคะ โปรโมชั่นของ Diamond นะคะ หรือทริปท่องเที่ยวของเรือสำราญนะคะ คุณสมบัติทำอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สินค้าโปรโมชั่นต่างๆนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นของ Diamond นี่ค่ะ สินค้าตัวอย่างก็มีให้เราเลือกชมได้แบบนี้เลย รวมถึง ดี แอล นะคะ หรือ D Dealer นั่นเองนะคะ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เข้ามาดูกันนะคะ และนะคะ นอกเหนือจากโปรโมชั่นแล้ว สินค้านะคะ สินค้า พวกเราก็อยากรู้สินค้าเช่นกัน สินค้าหน้าตาสวย หน้าตาสวยๆของเราก็มีนะ มีเยอะเลยนะคะ สินค้า อ่า เดี๋ยวแตะเลยนะคะ แตะที่สินค้าค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เห็นหน้าตาสินค้านะคะ การันตีคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งสินค้ารวดเร็วทันใจ อัปเดตโปรโมชั่นทุกวันนะคะ นี่ค่ะ ดูสินค้ากันเลย อยากรู้สินค้าตัวไหนจิ้มไปได้เลยนะ จิ้มไปที่รูปได้เลยนะคะ ก็จะเห็นข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาได้เลย อ่ะ สมมตินะ สมมติเอาตัวไหนดี อ่ะ ตัวนี้ละกันนะ ตัวคอรี่ละกันนี่ค่ะ พอเราจิ้มมาปุ๊บนะคะ เราก็จะเห็นภาพสวยงาม สามารถบันทึกรูปภาพเอาไปโพสต์ในโซเชียลได้นะนะคะ แล้วก็ข้อมูลของสินค้าราคาเต็มคือราคาขายนะคะ แล้วก็อ่าเนี่ยค่ะ ข้อมูลว่าช่วยอะไรได้บ้างนะคะ ingredient มีอะไรบ้างนะคะ หรือว่าส่วนผสมนั่นเองนะคะ ที่ใส่มา โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ก็สามารถมาดูตรงนี้ได้เลยนะนะคะ อ่า ในเรื่องของสินค้าแล้วนะคะ ในเรื่องของสินค้าแล้วย้อนกลับมานะคะ ข้อมูลของบริษัทนะคะ ข้อมูลของบริษัทนี้ก็สำคัญและก็จำเป็นมากๆนะคะ เข้ามาดูกันได้เลยว่าข้อมูลของบริษัทก่อนที่จะมาเป็น ไลออนมอลล์ เนี่ยนะคะ มีท่านดรมนัสไลออนนะคะเอ่อนะคะ นิดนึงนะคะ รอ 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 รอหมุนนิดนึง อ่า โอเค ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีท่านประธานนะคะ ท่านดรมนัสไลออนนะคะ นี่เลยนะคะ ปณิธานของท่านก่อนที่จะจะมาเป็น ไลออนมอลล์ นะคะ มีอะไรบ้าง มีบริษัทก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็มีกรรมการผู้จัดการนะคะ พี เอ็ม ดี วี ซึ่งมีประสบการณ์ในในการทำเครือข่ายมา สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ โอ้โห เยอะมาก แล้วท่านเป็นคนมีวิสัยทัศน์ทั้งสองท่านแล้วมาเจอกันนะ คุณเอ้ยนะคะอ่ะมาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะอ่านี่นะคะ นี่นี่ขีดขีดนี่สามขีดอันนี้นะคะ แตะไปเลยนะคะ คู่มือสปอนเซอร์อ่านี่ค่ะ คู่มือสปอนเซอร์ แตะไปเลยนะคะ คู่มือสปอนเซอร์ หก ภาษา ฟังไม่ผิดเลยจ้ะ หก ภาษานะคะ สามารถเลือกแตะได้เลย สมมุติว่าเราจะแตะดูภาษาอะไรเมียนมาอ่าเราแตะไปที่เมียนมาเลยนะคะ เขาก็จะขึ้นมาหน้าตานี้แบบนี้ เราเปิดเหมือนสมุดเลยค่ะ นี่ค่ะ ข้อมูลเห็นไหมคะ เป็นภาษาเมียนมาแล้วนะ เห็นไหมเออเนี่ยค่ะ เป็นภาษาเมียนมาเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ถ้าเราอยากจะให้เป็นภาษาไทยเราก็เลือกภาษาไทยเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นคู่มือสปอนเซอร์ที่เราสามารถเอาไปสปอนเซอร์ผู้มุ่งหวังได้เนาะนะคะอ่านอกเหนือจากนั้นแล้ว support ของ partner support ของ partner อันนี้ก็เป็นในเรื่องของที่บริษัทนะคะ มีปฏิทินกิจกรรมต่างๆให้นะคะ ทั้งเป็นทั้งปีเลยค่ะ ลงมารายละเอียดทั้งปีเลยว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะเราสามารถไปจัดโปรแกรมของเรา การทำงานของเราได้ได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่นะคะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็ยังมียังมีนะคะสถาบันเกียรติยศนะคะ สถาบันเกียรติยศก็คือ Hall of Fame นั่นเองนะคะ เป็นบุคคลที่ขึ้นตำแหน่งหรือว่าได้รับได้ได้รับตำแหน่งนะคะ ก็ได้รับเกียรติในนี้เลยนะคะ มาขึ้นเป็น Hall of Fame นะคะ Crown Ambassador สองท่านแรกก็เป็นพี่เล็กและพีพัฒน์นะคะ แล้วก็คุณธนยดานะคะ แล้วก็ Gold Ambassador ก็คืออัพกอฟนะคะ คุณกนกการพันชาตรีนะคะ ซี อี โอ นะคะ ซี อี โอ ยังมีน้อยอยู่แต่คิดว่าเดือนหน้าหรือสองอีก สอง เดือนหน้ามาอีกตึมแน่นอนนะคะนี่ค่ะ ซี อี โอ หรือ Director นะคะอะไร Director ก็มีนะคะนี่นะคะ และก็รวมไปถึง Manager ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านขึ้นมาอยู่ใน Hall of Fame นะคะทำให้ถึง Manager จะได้มีรูปมาโปรโมทกันนะคะ อันนี้ก็คร่าวๆนะคะ เฉพาะแค่หน้าแรกเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ